พี่ๆคงจะหลับกันหมดแล้วค่ะ
ถ้างั้นพวกเราคงไม่รบกวนแล้วนะครับ
คืนนี้คุณพึ่งคงเหนื่อยมามากแล้ว พักผ่อนเถอะค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ครับงั้นพวกเราขอตัวนะครับ
ค่ะ
ไป
คุณพึ่ง คุณพึ่ง
เอ้าคุณกฤษ มาทำอะไรคะเนี่ยตกใจหมด ดึกป่านนี้แล้ว
มารอคุณพึ่งนะครับ ไปดูลิเกเนี่ยไม่ชวนกันสักคำเลยนะครับ
รู้ได้ไงคะว่าเพิ่งไปดูลิเกมา
ผมเห็นตั้งแต่คุณพึ่งออกไปพร้อมกับพวกพี่ๆแล้วล่ะครับ
อย่าบอกนะคะว่าที่คุณกฤษมาจะมาต่อว่าเพิ่งที่เพิ่งไปดูลิเกแล้วไม่ชวนงั้นหรอคะ
โอ้เปล่านะครับ คือผมตั้งใจซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากคุณพึ่งนะครับ ทำไมคุณพึ่งมองผมอย่างนั้นล่ะครับ
เปล่าค่ะ
งั้นก็รับไว้สิครับ ผมซื้อมาฝาก แต่ว่ามันคงเย็นหมดแล้วนะครับ เพราะว่ารอนานไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณกฤษมากนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณพึ่งพักผ่อนนะครับ ผมไม่กวนแล้วล่ะ กุดไนนะครับ
ค่ะ เอ คุณกฤษบอกไม่ได้ไปดูลิเก แต่น้ำเต้าหู้มันมีขายแค่ที่โรงลิเกนี่นา คุณกฤษจะเล่นตลกอะไรกับเรา
เหนือฟ้ายังมีฟ้าคนล้มไม่เคยข้าม ปล้นลอยฟ้า